วาย ตัวไม่ไข่ขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ตัวแม่พี่น้องเอ้ยไข่ดำละ
ไม่มิดมา
ไว้ ไว้ รอ ตาควายนะ กระตากับ นี่ ยานพวงไม้ทอดทอดน้ำให้สบาย
ยังอยู่
อัน มาไม่เมยอยากกินของแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอยากกินของแซ่บๆแต่ไม่ได้กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเงินมันน้อยพี่น้องเอ้ย เงินก็พอดี จงไว้ซื้อลังกะซีกับมันน้ำมันพอได้ลงไถหน้าย่ำ เดือนห้าเดือนหกเดือนหกนะเดือนหกเดือนเจ็ดนี่พี่น้องเอ้ยซื้อน้ำมันมาวินนะนะ กระปูแดงก็ได้หลายเติบเพราะว่าขุดบิหลายพี่น้องเอ้ยขุดพอ สำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเลยเด้อแล้วก็สบายดียามแรกๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะแม่น้องแตนกะได้มารอบแรกนี่ละกะได้เอามาหาอยู่หากินอยู่ปี้พี่น้องเอ้ยอยู่ไห้นะบ่าวนะไห้นะบ่าวกองพี่น้องเอ้ยกะมา หาคุดเบิ่งกระปูเนาะแล้วก็หาซีเบิ่งนางเล่าพี่น้องเอ้ยว่าสิได้หรือบ่เนาะเพราะว่าตอนนี้กะค่อยกะได้อยู่อันกลางไห้เขาเจ้าอยู่นะไห้นะบ่าวนี่ละ ซื้อพันกองกันนะพี่น้องเอ้ยกะค่อยกะไม่ได้มาผู้เดียวนะมาสองคนกับบ่เงินนะเดี๋ยวสิได้ไปก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้กะ เสียนคึมคึมผลนะ ก่อนไปกะขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มันน้องแต่เนาะผู้เลือกเข้ามาเบิ้งใหม่ๆกะอย่าลืมเนอะกดไลค์กดแชร์แม่แต่แน่พอได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้ ไปหาคุดกระปูก่อนว่าสิได้หรือบ่เนาะกะไปติดตามรับชมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย นี่มเงินเพิ่นก็เห็นแล้วคุดอยู่
มีอยู่มีออกมาจาก
มีบ่ พวกกระปูละลายอยู่นะป้าแต่มึงเขาคุดละลายเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแปลนเด้ คุ้งแล้วบ่
นี่ เอาก็กระปู
หากระปูมันนี่นะ ขุดคุ้งละ ตัวแม่บ่ป่าตัวตัวใหญ่เนาะ
ไม่ไข่ ไม่ไข่ไข่
นี่แม่ไข่พี่น้องเอ้ย
ไข่ดำล่ะ
ไข่ดำ เสียบดวงเดียวพี่น้องเอ้ยเอามามาเอาเสียบอยู่ไหนานี่ ไหนาไม่ท่ายพี่น้องเอ้ย นี่คุ้งละเพราะว่าหูกระปูมันหลายมันแปลนนะมองอันเขาทางไหนะ นี่กระปูแดง แกงเส้นหน่อไม้ เมื่อนี่หาหน่อไม้บ่หน่อไม้เงิน ตัวน้อยนี่นะตัวแม่ ถือน้ำมาพร้อมพี่น้องอากาศมันหอน มันสิได้เฮออันบ่เงินเพิ่นขุดพี่น้องเอ้ยคอยก็เป็นคนหนัง กำลังใจเฮอบ่เงิน เพราะว่ายามบ่เงินเมย แม่นบ่บ่เงิน
เหมือน
มีเมยบ่
ผู้ผู้ช้อย ผู้ช้อยเลยหมูหมู โอ้เอาไปจ้ะ
คือเสียงแก๊กๆจ้ะ คงโลมั้ง
อืม
นี่ว้าย ตัวไม่ไข่อีบ่ ไข่กระเตียวหรือไข่อ่อง โอ้ บ่แม่นจำพี่น้องเอ้ยแม่นตัวไม่ไข่ซ้ำ ตัวตัวนี้น่ะน้อยเนาะพอดีพอดีแกงแซ่บไปสำนี้นะ นี่ ว้าย ตัวไม่ไข่ขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ ไข่ดำละ เพราะว่าคนน่ะไม่ถือกุ๊บไม่ได้ถือหมวกมาลืมพี่น้องเอ้ย แลนมาเลยนะ เพราะว่าอันมาเป็นตีรถเฮอลูกชาย ตีรถไถมาเอานางเป็นต้นนะข้อยก็เลยถือหมวกมาเลย ถือกระตากระยังแล้วก็แลนเลย จัดการบีการพี่น้องเอ้ย เมื่อจะได้ถือหมวกแต่ค่อยไม่ถือซ้ำ
ไฟฟ้ามาได้หมดยามนี่ฮ้อน
อากาศมันก็ร้อนในมื้อนี้นะ
ไปเลยเจ้าจะชบจะโหโล
บ่ มีบ่เงิน
จากจะอ้อเลยจ้ะ
เอาก่อน โอ้ยแม่งพอแล้วแนวนี้มัน
อย่างนี้มา
ไว้ ไว้
นี่เขาลงต้านเค้กกันคือ
ก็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  คู่กับปูนี่เจ้าคู่เก่าเจ้าคู่ใหม่พี่น้องเอ้ยลายขนาดมองนี่นะ นี่
เป็นเรื่องเรื่องโชคนี่เนาะ
คู่ตัวนี้คู่ตัวนั้นนี่
แต่ได้แต่ได้ขายได้เงินเดือนนึงในโชค
อืม
ผู้หลายนี่ นี่ออกให้ละมันว่า
มันออกไข่แล้วเนาะออกก็
กินกับบ่แซ่บ
แซ่บอยู่ มันยังเอาเป็นสีขาวๆนี่ชักน้อย แต่รสชาติมันยังคือเก่านะ รสหวาน
เอาเอาฮะชับอ่ะ
ได้ปะ ตัวน้อยหนึ่งนี่นี่ ปลาตัวตัวใหญ่นะ
ไข่เอา
ไม่ไข่บ่มัน
เอาป่ะอืม ไข่
ไข่พี่น้องเอ้ย ดี ไข่ดำแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังแซ่บอยู่ได้ไข่มันนี่ก็ ถือคองมานั่น กระต่านี่กะมีเผือกเอาเสื้อพี่น้องเอ้ย ก่อนยังถือมานี่นะ ถือทั้งคองทั้งกระต่าย ปุ่มมา เต็มดงเดียวพี่น้องเอ้ยกันนั่งเผาบ่เงิน
เปลี่ยนไปคุณนี่
บ่ได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนคุณนี่ไปเลย
ถือกำลังเจอ ถือกำลังเจอก็พอแล้ว อืมจะพูพี่น้องเอ้ย
เจอเจอเธอก็ขุดน้ำแล้ว
บ่ได้ เพลงเดียวก็
เปลี่ยนกันขุด
เพลงเดียวก็ไม่ต้องพูด หูกระปูนะพี่น้องกระปูกระปุงหลายหลายนี่ อันนี้ก็มันเป็นคุดอยู่ หลายนะพ่อเนาะ เพราะว่ามันแป่นเพื่อนเขาทางหายนะมันแป่นนะคุดก็สบาย ไม่ต้องบนป่าดงป่าเหล่าอีกนะ เพราะว่าอยู่พี่ อยู่ดงพี่น้องเอ้ย มื่อนี้นะมาดงมาหาย มาหายหาทะละหอนหายได้พี่น้องเอ้ยขามือพวกเรายังแหวหายกัน หาคุดกระปูก่อน จะได้มืออัน กินแรง
โอ้
เอาแล้วบ่ยัง
นี่
นี่หาคุดหูตัวเยอะๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปลาตัวตัวเยอะนะกล้ามเยอะอ่ะปะ
อากามทาล่ะ
อืมอย่าครบล่ะ ครบก็เจ็บได้กับปูแดงนี่ได้ นี่ตัวแม่บอกตัว ตัวแม่เยอะพี่น้องเอ้ยเยอะเลย ไม่ได้ไข่ตัวนี้พอมันไข่แล้วล่ะอ๋อลูกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้อันเป็ดนี่จะได้คุดอันเป็ดมองเงินกับพี่น้องเอ้ย เออมีมีเชอะ เงินเพิ่งเหมยล่ะ
นี่คือคุด ฮัดเคนแล้ว คุดยิน ไปเมื่อไร นี่ ไม่ได้ชอบ
โอ้โหโหไปพุ่นมาละ ปอพี่น้องเอ้ยนะอ่ะดอกอยู่บ่เงินนะอ่ะเงาไหมพุ่น
เจอ
พู โอ้ยตัวไม้พุ่นนะพระนะฮะฮะ
เวลาจะมาเข้าบ้าน
เครียดกินหน้าพี่น้องเอ้ยเอาดอกพี่แล้ว พอเคจีน่าเมื่อกี้นี่นะสองตัวไม่ได้สักตัวเลยนะ
อ้าว
นี่ โอ้ตัวแม่พี่น้องเอ้ยไข่ดำละ คุกพิจารณานะบ่ได้อันไหนคุกพิจารณาบ่ทันซ้ำ เออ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 นี่ บอกกันเพิ่นขุดแกงมาเฮ้อพี่น้องเอ้ย ตัวแม่อีละพี่น้องเอ้ยตัวแม่ตัวแม่ไข่อีละ กุ้งแล้ว ช้อนบ่
บ่
มีช้อนบ่กระปูยำนี่
มันอ้อแล้ว
เอาแล้ว
มันไข่แล้วอ้อ
กระปูพี่น้องเอ้ยมีช้อนซ้ำ อันนี้ก็เห็นหูเบิ้งพี่น้องเอ้ย ปลายังเก่งๆอยู่เหมือนกันเลยเขาว่ายังละอ้อ เดี๋ยวขุดเบิ่งก่อน
กูก่อน
เพราะว่าขุดขุดเบิ้งนี่ก็ระวังนะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องจกนะ อย่ามันโขบ คงละเมิน
เนี่ย
นี่
มันลุกล่ะ
อ๋อลูกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย
ดุมันลายตัวนั้น
ลูกหลายเนาะ เอาแม่มันมีเอาลูกพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอยยำมันไหล
ปลาลุมันลายดิ
ไหลบ่ ก้นตรงบ่เฮ้ย ยาน ยานพี่น้องเอ้ย มันไหลพี่น้องเอ้ย
ลุงเมนอ่อนไหลได้
เออ ก้นยาตรงแล้วพี่น้องเอ้ย มันเอาลูกละ ไข่มันบ่มีนี่ เอาเหี่ยวมันเอายามันขบ คุดกับปูแดงก็ได้พ่อแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปหาสิเบิ่งนั่งเล่าเนาะแล้วก็สิได้ไปจอบเบิ่งไห้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันได้ยินเขาบอกเฮ้อว่าควายเห่านะสิได้ไปฮุด ไอ้โถไห้พร้อม เพราะว่าตอนนี้ไปไห้ค่อยกะไกลเติบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยสิได้พอเดี๋ยวย้างไปก่อนย้างไปละ สิได้รอบมาอีกได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเขามาน้ำเขานานะขี่รถไถมาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้มาหอดไห้แล้วพี่น้องเอ้ย ป้าตัวมาสือโง่ควายเห่า หมดเลยอันน้ำมีต้นแมงแต่งโกโก้ยก็หมดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้หาเลขเบิ้งโหก่อน โก้ยก็หมุนมาเลยนะ ก็ ไม่ได้มาแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้อันจูดอันกล่องขี้เยอะก่อน เดี๋ยวค่อยก็สิได้มาเบิ่งอัน พักน้ำแถวอันแคมห้วยนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยมองเงินเพิ่นได้เอ็ดโหอยู่เพราะว่าอยากกินน้ำมันลงมาหาน้ำพอลงมาหาน้ำกินพอ แล้วก็หาเบิ่งพักน้ำพอพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหรือบ่เนาะ ผักน้ำมะลุกินกับเจียวป่นกับปูพี่น้องเอ้ย เพราะว่าควายกินผักน้ำก็ นี่ งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่เลือกควายไปกินก็เอาพี่น้องเอ้ย ลงรอ ตาควายนะ กระตาก็ไปเอามาน้ำซะพี่น้องเอ้ยว่ามาตั้งน้ำกินซื่อ น้ำสร้างกระแถวห้วยนี่พี่น้องเอ้ย ป้าด น้ำงามไอ้พี่น้องเอ้ยเขาโคตรไม่ไหม้เลยน้ำที่กันเนาะ อันนี้ก็ได้มาหอนไหแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้เอา อันนี้ผักตะเปะซื้อก็แต่ผักตะเปะก็ไม่ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยผักน้ำนะ พอเดี๋ยวหาคุดอันมันก็พี่น้องเอ้ย คุดเอามันมาเฮินบ้านละน้อยก็มันต้นกินพี่น้องเอ้ยนี่นะ มันต้นอันโหเหลืองนะ ใจมันก็เหลืองเลยพี่น้องเอ้ย แดงบ่เหลืองเนาะ ใจเหลืองพร้อมพี่น้องเอ้ย ตัวนี้อาจจะหือยืดเติบหน่อย นี่ ได้สามสี่เงาแล้วพี่น้องเอ้ยสามสี่โหนะ ตัวพี่น้องเอ้ย ควายจักเฮามีเฮาจนขี้เสียพร้อมนอนกินอยู่นี่พร้อมพี่น้องเอ้ย หมดเลยเป็นต้นแมงแตดนะเป็นต้นอันโตปุก้อนก็หมดเลย มีบ่ แม่กะจีนี่
ใช่จ้ะ
เอา
อืม
นี่แม่กะจี มีตัวเดียวนึง
อืม
เฮามาสิเอานางเล่ากับพี่น้องเอ้ยเมื่อเสือแกงกับปูแดง มองเงินเพิ่นดึงเอาละ เป็ดแต่อันนั้นอยู่บ่มัน โอ้ทางก็รู้ว่ามัน
อืม ใช่ไหม
ยานปงไม้ทอดทอดหนาวแล้วสบาย มันอ่อนนึงเนาะ พอดีแซ่บทีนี้นะ เดี๋ยวสิได้ให้มันเป็นตัดกันเอาออกมาแล้วก็ เก็บ ทอดเอาทอดเอาแล้วมันอัน นั่งเล่าปุ้งไหมพี่น้องเอ้ย จะกลับมังเยอะนึง มีอยู่กี่อย่างกับพี่น้องเอ้ย นางเล่าก็ได้เอาพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย เอากอดีพ่อพร้อม ได้หลายตึบ พ่อแกงเซินกับปูแดงแล้วซ้ำนี้กะ เดี๋ยวสิได้มือก่อนได้บัดนี้นะพ่อกะสิได้มือก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิได้ฮอดเฮิรนแล้วบัดนี้เพราะว่าเห็นนางเล่ากับแวะเอานางเล่าแวะนู่นแวะนี่พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นเอาอันนั้นนะแม่น้องแตนนะเดี๋ยวค่อยกันสิได้มือก่อนมือพบพ่อแม่น้องแตนอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปู้ ขั้นมืออัน นางเล่าบ้านมือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้มือก่อนเบ้าหลายเนาะ วันนี้คอยก็ได้ฮอดเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ทอดกระปูก่อน นางเล่านี่ แกงเส้นนางเล่ากับปูแดง เอาออกก็พี่น้องเอ้ย
ยังอยู่ โอ้หมดจ้ำ สามตัว
ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย นี่ตัวใหญ่ๆที่กระปูกะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮือนขี้ดินมันออกนะ บึงกะ
เฮ้ย โตไปเด้อไปได้
เดี๋ยวแช่น้ำไปก่อนพี่น้องเอ้ยมันนี่ค่อยก็สิได้ใบนั่งเหล่าก่อน ว่าจะให้กินแต่ไงแต่เงินมันนี่นะเอาเถอะแล้วก็สิได้ใบนางเหล่า แล้วได้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้พักผ่อนเลยนะ จะได้ให้กินเดี๋ยวเข้าก็เยอะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปตะเงินนี่แต่ไปตอนตะเวนเทงพี่น้องไปนะ ไปส่งกัน ตีนนั้นใส่รถไถเฮือนบ่าวหมดเพิ่นไปเอานางมันต้นมาปลูกนะพี่น้องเอ้ย แลนคุณแลนผีก็ยังไม่ได้พี่น้องเอ้ย เพื่อนนั่นเพื่อนแคมทางพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงรถเสียงร่างเขามาแต่ไฮตาหน้ามาแต่สวนมันต้น วันนี้นางเราก็ได้ใบแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้มาล้างกระปูก็ ปลาตัว กระปูก็นี่ขี้ดินมีทะละเปื่อย ทะละเปื่อยคักพี่น้องเอ้ย ยังแข็งอยู่ จะได้มาล้างกระปูก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าที่นี่น่ะล้างเกงละล้างเกงก็จะได้มาแกะบัดนี้นะ อัน มาไม่เมยอยากกินของแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อยากกินของแซ่บๆแต่ไม่ได้กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเก็บเงินไว้อันซื้อลังกะสีแล้วก็ซื้อน้ำมันลงหน้าพี่น้องเอ้ยก็เลยไม่ได้ซื้อในบางหยัด เพราะว่าเงินมันน้อยพี่น้องเอ้ย เงินก็พอดี จงไว้ซื้อลังกะสีกับอันน้ำมันพอได้ลงไถหน้าย่ำ เดือนห้าเดือนหกเดือนหกนะเดือนหกเดือนเจ็ดนี่พี่น้องเอ้ยซื้อน้ำมันมาวินนะนะ ก็คือว่าแล้วเงินเดือนก็มันบ่หลายพี่น้องเอ้ย ก็จะได้อัน ใช้จ่าย น้อยนึง จะไปหาก้นมันกะไม่ได้ไปพี่น้องเอ้ยสูงนี่เนาะมันแดดมันฮ้อนนะนะเพราะว่าเยอะเยอะปุ๊แน่ เยอะก้นแน่กะมันหลายอันละแนวพูดพี่น้องเอ้ย พอได้ให้ลูกกินก็พอละ ลูกหลาย กระปูกับตัวไม่ไข่ค่ะไข่ดำแล้วพี่น้องเอ้ย เว้นถ้ามันออกลูก อันนี้ไม่มีแนวกินก็เลยไปหามาพี่น้องเอ้ย อืม อันจี้ไข่มันมองเข้ากะแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยสิ ล้างนางเหล้าพี่น้องเอ้ยนี่ นางเหล้ากัน พอดีกำนึงพอดีเลยนี่ สิได้ซื้อพร้อมเดียวเลยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ กระปูแดงก็ได้หลายเติบเพราะว่าขุดบิหลายพี่น้องเอ้ยขุดพอกินได้ยากนะ วันนี้คอยก็สิได้มาเสิร์ฟ มาคิดกับพี่น้องเอ้ย มาคิดกับก่อยน้ำนะ เพราะว่ามันเงินเป็นต่ำบ่หลายเพราะยันเพชร เกลือก็ซื้อประมาณนี้ จะได้ขาขึ้นจะเต่าก่อน เดี๋ยวสิได้มาอันเบิกหม้อก่อน ปลาตัวน้ำจุดแห้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้เสิร์ฟน้ำจะนั่งก่อน
เกือบ
อืม
ไก่ของมันโน
เดี๋ยวสิได้เอามาเสิร์ฟอีกก่อน เสิร์ฟน้ำจะด่างแล้วก็เขียวแล้วพี่น้องเอ้ยเสิร์ฟขาก่อนเอาปลาแดกมาเสิร์ฟบัดนี้กะ เพราะว่าเราเสิร์ฟจะนางนะเราต้องเสิร์ฟน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเอ้ย เสิร์ฟน้ำปลาแดกให้มันพอดีให้มันบายจะนางนะ ไม่มีผักสะไงไหมาเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย ผักสะไงไหก็หวานกับท่านเอานะ พอบัดนี้กะ เดี๋ยวรอมันสุกจึงได้ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิได้มาปรุงหม้อกับพี่น้องเอ้ยแกงนางเล่าเสิร์ฟกับปูแดงกะ สุกแล้วบัดนี้กะ ปรุงลูกแล้วแล้วสิได้ตักเลยพี่น้องเอ้ย ปลาตัว หอนๆเลย อันนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาเด้อ มากินข้าวแรกน้ำเดี่ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแกงหวาย ซื้อกับปูแดงแกงกับปูแดงซื้อหวาย ไปแต่แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ นี่
เอากระปูมีไข่ก่อน
อ้าว แล้วพอมื้อนี้มากินกับปูมีไข่
อือหือ
อุ้ยมีไข่อะไร
ปลาตัวแกออกแกออกเอาพอไปนี่เนี่ย
อืม
หืมส่วนในปลาลุงนะ
มาได้ปลาลูกกินแกงอืม อัน กับกระปู
บาลน้อยก็นอนแล้วคุณนะ นอนรับละ ไม่กินข้าวแรงซ้ำ ปลาตัวพี่น้องเอ้ย อีลายพลอยมานี่เพิ่นแกออกแกออกกับปูไม่ไข่นะว่าจะมองข้าวกินบ่ล่ะ หืม
อืม
มองข้าวกิน เมเพิ่นไว้ภาพอยู่มีท่านแล้วพี่น้องเอ้ยจอไว้เฮอกินก่อน
แล้วน้องต้มข้าว
เด้อพี่น้องเด้อ
แค่เราเป็นกูยังเรา
หวาน
พูดน้ำ
หวานฮะ หืม
ดื่มน้ำหน่อย ต้มก่อน ผมยัง
ตั้ง ไม่ถูก
แบบ